ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเดินหน้าพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์เข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลังจากที่ผมได้มีการรายงานข่าว เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารสูงสุดของ Kawasaki ที่อินโดนีเซีย โดยสื่อมวลชนชื่อดังนั่นก็คืออีวานบันนาลัน ได้มีการระบุอย่างชัดเจนครับว่า Kawasaki นั้นกำลังเดินหน้าพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ออกสู่ตลาดที่อินโดนีเซีย และผมได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมครับว่า ประเทศไทยของเรา
Expands into a
ก็จะมีการพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ออกสู่ตลาดด้วยเช่นกัน ซึ่งโครงการพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ Kawasaki จะใช้ฐานผลิตที่เมืองไทยและอินโดนีเซียร่วมกัน
Kawasaki's talented
แต่เมืองไทยของเรานั้นจะเป็นฐานผลิตที่ส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก ก็มีแฟนคลับ Kawasaki สนใจสอบถามกันเข้ามาด้วยความตื่นเต้น บางคนเฝ้ารอคอยการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์ของ Kawasaki มาหลายปีแล้ว แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มาสักที เห็น Honda Forza 350 ต่อสู้กับ Yamaha X-Max 300 หรือแม้แต่ Suzuki เองก็มี Burgman 400 ที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการบิ๊กสกูตเตอร์ของเมืองไทย แต่ Kawasaki นั้นกลับนิ่งเงียบ แฟนคลับ Kawasaki หลายคนขอให้ผมช่วยรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง โดยบอกอย่างมั่นใจครับว่า เปิดตัวเมื่อไหร่จะรีบไปจองเป็นคนแรกทันที แฟนคลับ Kawasaki หลายคน อดทนอดกลั้นมายาวนานครับ และวันนี้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เริ่มชัดเจนมากขึ้น แม้แต่โชว์รูม Kawasaki หลายแห่งก็บ่นกันเข้ามาให้ผมได้ยินในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลายโชว์รูมท้อแท้อ่อนใจ และหลายแห่งก็ถอดใจเลิกค้าขายกับ Kawasaki ไปแล้ว พอมีกระแสข่าวบิ๊กสกูตเตอร์ออกมาแบบนี้ หลายคนเริ่มมีกำลังใจครับ ยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า การให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของ Kawasaki อินโดนีเซียนั้น ถ้าไม่มีอะไรชัดเจน เขาจะไม่กล้าพูดอย่างเด็ดขาด และเมื่อสัมภาษณ์ออกมาแบบนี้แล้ว แน่นอน 100% ครับว่า แผนการพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ หลายคนอยากทราบว่ามันจะเปิดตัวเร็วที่สุดได้เมื่อไหร่ การพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่แบบ New Model ก็คือใหม่แกะกล่อง 100% ทั้งคัน ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี ถ้า Kawasaki เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว อย่างเร็วสุดก็คือในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้า ปลายปีพ.ศ. 2568 เป็นอย่างเร็ว ที่เราจะได้เห็นบิ๊กสกูตเตอร์ของ Kawasaki ครับ แต่ถ้าหากว่า Kawasaki นั้นแอบซุ่มพัฒนามาแล้วก่อนหน้านี้ปี 2 ปี ก็อาจโชคดีได้เห็นการเปิดตัวอย่างเร็วในช่วงปลายปีนี้ มาลุ้นกันดูครับว่าบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ Kawasaki นั้นจะให้ความสวยงามเพียงใด มันจะเป็นทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยว หรือเป็นแนว touring เน้นความโค้งมนกลมกลืน ยังไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้ครับ และทุกครั้งที่ผมมีการนำรุ่น J300 ที่ทุกท่านกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้ มาลงให้ชมกันนั้น มักจะมีหลายคนเข้าใจผิดคิดว่า Kawasaki วันนี้จะนำรุ่น J300 ออกมาขายเพื่อต่อสู้กับ Yamaha X-Max 300 หรือ Honda Forza 350 ซึ่งก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่า แฟนรายการบางท่านเพิ่งเข้ามาชมได้ไม่นาน ก็เลยยังไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงของ J300 คันนี้ มันถูกเปิดตัวครั้งแรก วันที่ 5 พฤศจิกายน พศ 2556 ในงาน EICMA Show 2013 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 10 ปีครึ่ง และหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดตัว J125 ในรูปโฉมเดียวกัน แตกต่างที่เครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี โดยเปิดตัวที่งาน EICMA Show 2015 ตามหลัง J300 2 ปีเต็ม Kawasaki มีแผนจะเปิดตัว J500 ในงาน EICMA Show 2017 แต่ถูกยกเลิกไปอย่างน่าเสียดายครับ เพราะว่ายอดขายของ J300 และ J125 นั้นทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในยุโรป โปรเจกต์ J500 ก็เลยถูกยกเลิกไปอย่างน่าเสียดาย มีแฟนคลับ Kawasaki บางท่านสงสัยสอบถามเข้ามาครับว่า ผู้บริหารคนเก่าของ Kawasaki ในเมืองไทย ที่เคยบอกว่าจะไม่ทำบิ๊กสกูตเตอร์ในเมืองไทยนั้น ปัจจุบันนี้ยังคงบริหารอยู่หรือเปล่า เพราะถ้ายังบริหารอยู่บิ๊กสกูตเตอร์เมืองไทยอาจจะไม่ได้เกิด มาถึงตรงนี้ผมจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าหลายคนคงยังไม่เคยฟังมาก่อน ภายหลังการเปิดตัว J300 วันที่ 5 พฤศจิกายน พศ 2556 หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามกับทางผู้บริหาร Kawasaki คนไทยในยุคนั้น ว่ามีแผนจะเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์ J300 ในเมืองไทยด้วยหรือไม่ คำตอบที่ได้ก็คือ Kawasaki นั้นไม่มีแผนในการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์ในเมืองไทยแต่อย่างใด โดยมองว่าบิ๊กสกูตเตอร์นั้นไม่น่าจะเติบโตในตลาดเมืองไทยสักเท่าใดนัก Kawasaki ยังคงมุ่งเน้นพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตอยู่อย่างต่อเนื่อง และยังมีการกล่าวสำทับด้วยว่า ถ้าตัวเขายังคงบริหารอยู่ใน Kawasaki จะไม่มีการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์อย่างแน่นอน ความจริงเรื่องหนึ่งที่หลายคนยังไม่ทราบกันก็คือว่า ผู้บริหารเก่าก่อนหน้าผู้บริหารคนนี้ เคยมีแนวทางในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ AT หรือ automatic หรือสกูตเตอร์ขนาดเล็ก 125 150 ซีซี ซึ่งโครงการเดินหน้าพัฒนาออกไปแล้ว แต่ถูกยกเลิก เพราะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้บริหารนั่นเองครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ถูกยกเลิกนั่นก็คือ GTO เครื่องยนต์ 4 จังหวะ ย้ำนะครับว่า GTO เครื่องยนต์ 4 จังหวะ ผู้บริหารคนก่อนมีแนวคิดในการพัฒนา GTO 4 จังหวะ แต่ว่าพอเปลี่ยนตัวผู้บริหารใหม่ โปรเจกต์ GTO 4 จังหวะก็ถูกยกเลิกไปอีกเหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่าแนวทางของแต่ละค่ายแต่ละบริษัทนั้น ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้บริหารเมื่อไหร่ หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งนโยบาย แผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ต่อคำถามที่ว่าผู้บริหารคนนี้ยังคงบริหารอยู่หรือเปล่า ตอบเลยครับว่าเกษียณไปยาวนานหลายปีแล้ว ส่วนผู้บริหารคนไทยในปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่เมื่อถึงวันนี้กระแสข่าวล่าสุดกับการพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์ในเมืองไทย และอินโดนีเซียร่วมกัน ผมก็เชื่อว่าผู้บริหารคนปัจจุบันก็คงมีส่วนในการผลักดันนโยบายบ้างอยู่เหมือนกัน มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคิดว่าบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นแรกของ Kawasaki ในเมืองไทย ควรจะมีขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่ 300 350 หรือ 400 ซีซี ออปชั่นบนตัวรถควรจะมีอะไรบ้าง เช่น Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ควรจะมีหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ